สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Battle of Talingchan กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแฟ้มนะขำๆให้ดูกันนะ ว่าตอนนี้ผมเก็บอะไรถึงไหนกันแล้วเนาะ ซะที่ไหนล่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง box set เซตใหม่ครับ นั่นก็คือ แทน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  Life of หน่วงนั่นเองครับ นี่มีการ์ดตรงนี้มาให้ดูกันนะ ฟึบนี่ อันนี้คือการ์ดเซตใหม่ BT07 Life of หน่วงนะครับ ซึ่งเซตนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่พี่หน่วงโดยตรงโดยเฉพาะเท่านั้นเลยนะ ซะที่ไหนล่ะ คือเขามี หัวข้อเป็น Life of หน่วงแหละ แต่ว่ามีใบอื่นผสมไปด้วยนะครับ ซึ่ง Life of หน่วงเนี่ยก็จะมีประมาณ10 กว่าใบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละใบนะครับน่าสนใจอย่างไรนะครับผม ก่อนอื่นขออนุญาตพูดถึงพี่หน่วงคนเก่าก่อนนี่ พี่หน่วงจาก BT06 ครับ ก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะ เป็นพี่หน่วงเฉยๆนะครับ แต่ว่าพอเซตใหม่ปุ๊บก็มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมามากมายเลยนะ แต่ก่อนจะไปหาพี่หน่วงคนนั้นครับ เรามาไล่ดูตัวของการ์ดของเซตนี้ดีกว่าครับ นี่คนแรกครับ ขยับตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆเนาะ เจมี่ขยะสังคมครับ เจมี่เนี่ยก็เป็นตัวละครใน YouTube นะที่เกี่ยวกับทาง พี่หน่วงนะครับผม แล้วเขามาบุกต่อต้านนะครับปฏิวัติพี่หน่วงนั่นเองความสามารถเขาคือตอนจุติเนี่ยจะได้สอดแนม7ใบ ให้เอาการ์ดชีวภาพ M ตัวเต็งครับผม จากที่สอดแนมขึ้นมือ ถือว่าใบนี้เก่งใช้ได้เลย มันเป็นใบที่เอาไว้สำหรับ boost ค่าพลังต่างๆนะ สำหรับการต่อต้านนะครับผม M ตัวเต็งนี่คือตัว boost ค่าเลยนะครับโหดมาก เดี๋ยวมาดูกันว่า M ตัวเต็งเนี่ย boost พลังอะไรมานะครับ ถือว่าโหดมาก ใบต่อมาครับ น้องไอซ์จีสมองนะครับ น้องไอซ์จีสมองเนี่ยเอฟเฟกต์อัตโนมัตินะตรงนี้ ความสามารถเขาคือเขาจะประกาศโจมตีอวตารที่มี power 3 หรือน้อยกว่าเนี่ยคือทำลายทิ้งได้หมดเลย แต่ว่า พลังเขาน้อยเนาะ ยิงปุ๊บเดี๋ยวตาหน้าก็โดนแล้วนะครับ เรียกว่าถ้าจีสมองเนี่ยอาจจะใช้ได้ครั้งเดียว ถ้าไม่มีอะไรมาปกป้องเขานะ ก็ต้องดูว่าเราจะมีการจัด deck อะไรปกป้องเขาได้ไหม ถ้ามีปกป้องได้ ตัวเขาน่าจะสามารถกำจัดนะครับ unit ที่แบบพลัง 3 หรือน้อยกว่าได้เกือบทั้งหมดเลยนะ ถือว่าโหดมากตัวนี้นะครับ ตัวถัดไปครับ ไอ้แม็กขยะสังคมนะครับผม ตัวนี้ สมเป็นขยะสังคมของแท้เห็นไหมไม่มี cost เอา cost อะไรเลยตัวนี้ เอาไปช่วยจ่ายอะไรไม่ได้เลยนะครับ สมเป็นขยะสังคมของจริง แต่ความสามารถเขาคือเมื่อคำสั่งเสียได้ครับ เขาจะนำการ์ดใน magic zone ของเราอะครับไอ้ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกลับขึ้นมือเจ้าของเรียกว่าเป็นการยิงนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเด้งออกไป ถือว่าเก่งนะ ผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่น่าสนใจดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ว้าวมาก ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ป่วนได้ ถัดไปนี่ครับ พี่หน่วงพิธีกรผมสวยนะครับใบนี้เนี่ยพอลงมาปุ๊บเขาจะได้เอายารายการเถียงทันหน่วงจาก deck หรือนรกเนี่ยขึ้นมือ แล้วก็ turn ละครั้งครับสั่งใช้ได้โดยที่เราครับสามารถที่จะ ใช้ได้ตัวนี้ต้องมียารายการเถียงทางหน่วงด้วยครับให้เราทิ้งการ์ดในมือ1ใบและเลือกอวตารฝ่ายตรงข้ามดูดมาครับ ซึ่งใบนี้เอฟเฟกต์จะคล้ายๆกับตัวพี่หน่วงใบนี้ แต่ใบนี้ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบเฉยๆเลย นะครับแล้วดูดเลยส่วนตัวนี้มันจะมีเงื่อนไขว่าต้องมียารายการด้วยและก็ทิ้ง1ใบ แทนแต่ยังไม่พอยังต้องเลือกตัวที่มี skill พวกนี้อีก ถ้าไม่งั้นดูดมันไม่ได้นะครับแต่ตัวนั้นไม่มีเงื่อนไขเลยโหดกว่าแต่ต้องทิ้ง2ใบไงซึ่งเกมนี้การทิ้ง2ใบคือมันต้องใช้เวลา2 turn นะมันต้องจั่วนะครับ ส่วนความสั่งเสียก็จะมีเรื่องของการเลือกอวตารใน Magic Zone นะครับกับขึ้นมือเจ้าของคือถ้าตัวนี้ออกจากสนามก็คืนที่ดูดมาให้เขาไปนั่นเอง ตัวถัดไปครับคุณเก่งพลังช้างนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าลงมาปุ๊บให้ทำลายอวตารฝ่ายตรงข้ามใน Magic Zone ฝ่ายเรา และตัวนี้จะ power บวก3นะครับเป็น7และยังไม่พอมีความสามารถต่อเนื่องด้วยถ้ามีพี่หน่วง เป็นบวกอีก1เป็น8ครับโอ้โหเรียกว่าตัวนี้พลังช้างของจริงนะ8เลยนะครับโหดมากนะครับ ตัวถัดไปครับทนายเตะปาก ทนายเตะปากเนี่ย มีความสามารถต่อเนื่องครับผมคือแต่ที่อวตารโซนฝ่ายเรามีพี่หน่วงอวตารใบนี้จะได้รับความสามารถในการเตะไข่นะเรียกว่าตีโดยตรงได้นั่นเองถือว่าเจ๋งมาก ตัวถัดไปนะครับฟึบ นี่ ทนายกิฟ ทนายกิฟนะครับความสามารถต่อเนื่อง ตราบเท่าที่อวตารโซนฝ่ายเรามีพี่หน่วงครับ power จะบวก2ถือว่าตัวนี้นี่ ใช้ได้เลยคือไม่ได้ cost สูงมากมีค่าจ่ายดีด้วยแล้วก็ power 4ด้วยถ้ามีพี่หน่วงนะถือว่าใช้ได้ตัวนี้นะครับเป็นมิตร ใบนี้พี่วัด BGN ครับคือใบนี้จริงๆแล้วผมเนี่ย เก็บเพราะว่าผมมาเป็นสายบอร์ดเกมผมก็รู้สึกว่าน่าสะสมไว้1ใบมันมี story ที่น่าสนใจดีแล้วก็เป็นตัวละครที่ น่าสนใจทั้งความสามารถทั้งภาพทั้งลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยซื้อเก็บไว้ครับเพราะว่าแม้จะไม่ใช่พี่หน่วงแต่ว่ายังก็ต้องเก็บอะเนาะมันเป็นวงการบอร์ดเกมจะไม่เก็บก็ไม่ได้ครับเรียกว่าบุคคลสำคัญของวงการนะคนนี้นะพี่วัด BGN นะครับความสามารถเขาคือตอนลงมาเนี่ยให้ทุกคนมีมือ5ใบเท่ากันจะทิ้งหรือจะจั่วก็ได้จากนั้นนะครับให้โชว์ gem ใครน้อยกว่าจะได้ทำสิ่งนี้ นะนำการ์ด2ใบจากใต้ deck ขึ้นมืออวตารบนของเราทุกคนบวก2หรือควบคุมอวตารฝั่งตรงข้าม1ใบจนจบ draw phase ของฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่า ใช้ได้แล้วสามารถได้1ครั้งต่อ turn ละ1ครั้งนั่นคือว่าใช้ได้สนุกดีนะครับเอฟเฟกต์นี้คือแบบมันใช้ได้ตลอดถือว่าเจ๋งดีนะครับ ต่อไปครับ อาวุธชีวภาพ M ตัวเต็งครับ ตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นตัวโหดใช้ได้นะเอฟเฟกต์คืออวตารใบนี้โจมตีไม่ได้ และ turn ละครั้งครับ สั่งใช้ได้ด้วย ตอน end phase เราครับทำลายอวตารฝ่ายตรงข้าม1ใบ จากนั้นก็ยิง life เขาด้วยอีก1ใบ ถือว่าโหดมาก คือตัวนี้ลงมาเนี่ยทำลายได้แน่ๆ1ตัว แล้วก็ยิง life ได้ด้วย เรียกว่า ถ้าผมเรียกนะ สมมติฝ่ายตรงข้าม life จะหมดแล้วเนี่ย ไอเนี่ยคือลงแล้วชนะเลยอะ่ะ คือการันตี 100% ชนะไม่มีเคาน์เตอร์อะไรก็คือจบนะครับ ซึ่งโหดจริงๆครับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวใบปิดของจริงนะ ถ้าใครเล่น deck นี้ก็โหดมากนะครับ ตัวต่อไปครับ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับผม เมื่ออวตารพี่หน่วงถูกทำลายครับ ให้นำยานรายการเถียงท่านหน่วงจาก Construct Zone ฝ่ายเรานะ ลงนรก และนำอวตารพี่หน่วงขึ้นมือแทน เรียกว่าถ้าจัดการพี่หน่วงได้แล้วอีกนิดเดียวจะจัดการได้แล้ว พี่หน่วงถอนตัวออกปิดรายการนะครับ ถอนขึ้นไปนะเรียกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดเคาน์เตอร์ที่น่าสนใจนะพี่หน่วงก็จะไม่ตายแล้วก็จะอยู่ได้เรื่อยๆ ถัดไปครับ ยานรายการเถียงทันหน่วงนะครับ ถ้าเรามีพี่หน่วงบนอวตารโซนฝ่ายเรานะ คอใบนี้จะเป็น0ครับ แล้วก็ความสามารถต่อเนื่องนะ ถ้าเรามีพี่หน่วง แล้วก็มี Magic Zone เนี่ย มีอวตารฝ่ายตรงข้ามอยู่ครับ จะได้จั่วการ์ดฟรี1ใบ เรียกว่าออกรายการ พามาออกรายการ แล้วก็จั่วการ์ดฟรี ถ้ากับตาหนึ่งจั่วการ์ดทีละ2ใบถือว่าโหดมาก แล้วก็ความสามารถ turn ละครั้งนะครับ สั่งใช้เนี่ย ให้เลือกอวตาร1ใบบนอวตารโซนของเรานะครับ อวตารใบที่เลือกได้รับโล่มนุษย์นะครับ เรียกว่าเอามาบล็อกป้องกันไม่ให้ตายนั่นแหละ อยู่ได้ยาวๆนะเรียกว่าอันนี้ของโหดมาก และสุดท้ายครับผม ไม่นะพี่หน่วง อันนี้คือการ์ด life point life card นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นใบพิเศษที่รู้สึกว่าน่าเก็บดี คุณได้รับเชิญให้ไปออกรายการเถียงท่านหน่วง และตอนนี้ทุกคนในประเทศก็จะรู้ว่าคุณตีหมาฟอกเงินเล่นพนันไปจนจับได้ว่าคุณไม่ได้ใส่กางเกงในระหว่างเล่นการ์ด รู้ได้ไงวะ นี่ก็คือประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Life of หน่วงนะ ก็เซตนี้เนี่ย ถ้าจะนับจำนวนเนาะจะมี 6 ใบใช่ไหม แล้วก็ 7 8 9 10 มี 10 แบบ ไม่นับ 2 ใบนี้นะครับ ถือว่าเป็นเซตที่น่าสนใจดี มีทั้งหมด 10 แบบ แล้วก็มีพี่วัดแถมมาที่ผมเก็บไว้สะสม แล้วก็ life card ไม่นับพี่หน่วงที่น่าเก็บ จริงสมัยก่อนผมเคยจะสะสม life card นะ แต่พอมันออกมาเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าไม่เก็บดีกว่า <laughs> นะ ก็เอาเฉพาะตัวที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจและสำคัญดีกว่าครับ เซตเนี้ยมันมี story ไงผมเลยเก็บ คือตัว Battle of Talingchan อ่ะมันสามารถนำ story ในชีวิตจริงอะครับผนวกเข้ากับการ์ดแล้วรู้สึกว่าเป็นการเก็บสะสมที่มี story มีเรื่องราว เวลาเอามาดูก็เล่าสู่กันฟังได้เฮ้ยเจมี่มันคือใครไอ้นี่คือใครนี่คือใคร มันสามารถเล่าสู่กันฟังได้มันสนุกอะมันเป็นเกมการ์ดที่รู้สึกว่าแค่สะสมก็มีความสุขแล้วนะครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินกับการอ่านเอฟเฟกต์หรือว่าตัวละครเรื่องราวแค่นึกภาพตามเรื่องนี้มีอะไรเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เพลิดเพลินแล้วนะครับ ก็เป็นเซตที่น่าสนใจอีกเซตหนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบนะครับ พี่หน่วงผมก็อยากให้แนะนำเก็บการ์ดแบบผมนะ สนุกดีสวยดีนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะ ก็คอยติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเต็มที่นี้ผม แล้วเจอกันครับ